Ajjataggepanupetaṃ buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Ajjataggepanupetaṃ dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Ajjataggepanupetaṃ saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
วันนี้ตอนเช้า วันจันทร์ที่ 15 กันยายน พุทธศักราช 2568 สอนละสามเณรสัทธัมมาลังการะ ชั้นที่ 1 วิชาอังคุตตรนิกาย ติกนิบาต อาทิปริยสูตร พระองค์ตังไวยากรณ์และอภิธรรม ตังสองกวนแก่ชั้นที่ 1 อาทิปริยสูตรใช่หรือเปล่า တိဋ္ဌာယတနသုတ် တိဋ္ဌာယတနသုတ် ผมพูดผิด ใช่ไหมครับ
ทิฏฐายตนสูตรครับ
တိဋ္ဌာယတနသုတ် มหาวะ တိဋ္ဌာယတနသုတ် แต่พวกเรากำลังเทเนาะ ที่อ๋อโอเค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  ที่นี่แหละที่นี่แหละ น่าสนใจมากเลย นี่เนเซีย นี่เนเซียเก่าเนาะ เนเซีย เนเซียใหม่กูผิด เนเซียใหม่ ถูกต้องไหมลองพิจารณาอีกครั้งหนึ่ง เราไปกเวดูทรงไปสู่ทางหลาย อันว่าฉันทะก็ดีอันว่าความยังก็ดีอิติว่าอิติว่า อันว่าสุสยกุศลดี อามกของผู้ที่เอาอยู่สิ่งกุศลและอกุศล อันต้องกระทำไว้แล้ว ในอดีตนั่นเดียวโดยความเป็นสาระ อย่างนี้ก็ดี อันว่าสุจรินี่เนาะอ๋ออันว่าสุจริมาจาก ปุปิกตังกัมมัง ไม่ใช่เนาะ อีดัมนะอีดะอีดะ อันว่าสุจริกุศลนี้ เอ อ๋อ เป็น สังวกยะပေါ့နော် ဣဒံဝါကရဏီယံနေဟောကယဣဒံအကရဏီယံ ก็สังวกยะပေါ့ ဘောကုံဖို့တီအောင်ယူတဲ့ပိချကိချန်တဲ့စင်ကုဆိုလက်အန်ကွမ်ပင်စာရယနိ ကောဒီ คำว่าทุจริตอกุศลนี้ อโมกโพธิเอาแล้วเสกุศลและอกุศลกันไว้แล้วนาอดีตกันที่อยู่ ไว้แล้วนาอดีตนั้นเดียวโดยความเป็นสาระอสาระดอ ยานิก็ดีเด ฮอดียาวไม่มี นะฮอดียาวไม่มี ที่นี่ดานี่อยู่ตรงไหนกันดานี่อีดีเลย
เดี๋ยวนะครับ
ใส่ไว้ตรงไหน
เดี๋ยวผมหา ก็ดี
ยานี่ก็ดียานี่ก็ดี
ด้วยความเป็น อืม
เป็นสาว วักยาเลยอีดังกรณียในใช่ไหมครับ
ครับ
แล้วก็อีดังอักรณียสาว
อย่างนี้ก็ดีดังนี้ก็ได้ครับตรงนี้ครับดังก็ดีตรง เห็นไหมครับ โดยความเป็นสาระอย่างนี้ก็ดีดังนี้อันว่า ตรงนี้ครับ ตรงก่อนที่จะขึ้นทุจริตอกุศลนี้นะครับ
ลองพิจารณาดูอีกครั้งหนึ่งว่าเนาะ บุเบกตังกัมมังขอปนาเบกเวสาระดอปิจากิชันตัน อันนี้เป็นสองข้อที่ ชัตถี นาบิดากตุเลย นี่เป็น ชัตถีก็ได้บ่ชัตถีก็ได้เนาะ แล้วก็ชันดอวาวายมอวานาฮอดี ชันดอวาวายมอวา ไม่มียังไงไม่มีว่าเป็นอีดังวากรณียอีดัง อักรณีย เข้าใจนะ
ครับ
อีดังกรณียและอีดังวาอักรณียเป็น อาการะวากยาเขาชันดอวาวายมอวา แล้วก็เป็นสาระเราพิจารณากันกันถ้ามองหา ကရဏီယံและအကရဏီယံလည်းก็เป็นอาหุตกตุได้ด้วยပေါ့ချက်တိနာပိတကတုကတိုက်ด้วยပေါ့နော်ဘိကဝေဒုစုံဘိစုထမ်းလို က်
ทั้ งหลาย
ချန္တော ဝါ
อันว่าฉันทะ
အချန္တောဝါ
ก็ดี
အချန္တော အံဝချန္တောကောတိဝါယမော ဝါအံ ဝခွံဝါ ယမကောတိแล้วก็ဣတိဝါใช่ไหมครับ
อันว่าความพยายามก็ดี ครับ
อิติวา อิဒံ
อิทังกรณียังใช่ไหมครับ
อิဒံကရဏီယံဣဒံก็เป็นยกมาวะเป็นอะไร ทีนี้ก็บอกว่าอิဒံအဝสุจริตกุศลกันนี้ပေါ့ဣဒံကမ္မပေါ့နော်
ครับ
အံဘောကွန်ဖို့တီအောင်ယူก็เป็น နော်ပုဗ္ဗေကတံကမ္မံစာရတော်ပိစ္ဆကိချန္တံအံဘောကွန်ဖို့ဒီအောင်ယူစင်ကုသွန်လဲအကုသိုလ်အန်တုံကတံဝိုင်လဲဟိုနိုင်အတိတနန္ဒီဟိုတွေကွံပင်စာရယန္ဒီ ယန္ဒီก็ไม่ใช่เนาะ ดูกันเป็นสาระ อย่างนี้เป็นมาจากไหน น่าจะเป็นอย่างนี้เป็นวาหรือเปล่า ในเสียอาจารย์ก็ใส่เข้ามาว่าเป็นอิติวา เนี่ยใส่เข้าว่าอิติวา
ครับ โดยความเป็นสาระ
อย่างนี้บ่เนาะ แล้วก็ idaṃ อันว่าดุจริต อะ อกุศลนี้ อันบุคคลผู้ถือเอาอยู่ ซึ่งกุศลและอกุศลอันตนกระทำไว้แล้วในอดีตนั้น เทียว โดยการเป็นสาระเนาะ Iti vā yāni ก็ดี แล้วก็ ဒီ ဒာနိပေါ့နော်။
ครับ
ဒာနိ แล้วก็ เป็น na hoti ย่อมไม่มี เจเจ แล้วก็ เป็น paccavekkhaṇaṃ ก็ ถ้าสัพพังเข้า karaṇīyaṃ และ akaraṇīyaṃ เป็น chadinapitakaṭṭhā ပေါ့။ ถ้าสัพพังเข้า chando vā vāyāmo vā ก็เป็น chaṭṭhī samphaṃ ပေါ့။ อันนี้นี่มันพร้อมกันเนาะ แล้วก็เป็นช่วยพิจารณาว่าถูกไหมပေါ့။ ပလဲရုပ်ဆက်တွေ ပလဲရုပ်ဆက်
Pubbe kataṃ kammaṃ kho pana bhikkhave sārato paccaggacchataṃ na hoti chando vā vāyāmo vā idaṃ iti vā karaṇīyaṃ idaṃ iti vā akaraṇīyanti. ภิกขเว ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย Chando vā อันว่าฉันทะก็ดี vāyāmo vā อันว่าความพยายามก็ดี Iti ว่า idaṃ karaṇīyaṃ อันว่าสุจริตกุศลนี้ ปัจจาคัจฉันตัง อันบุคคลถือเอาอยู่ Pubbe kataṃ kammaṃ ซึ่งกุศลและอกุศล อันตนกระทำไว้แล้วในอดีตนั่นเทียว Sārato โดยความเป็นสาระ <coughs> วา ก็ดี Idaṃ akaraṇīyaṃ อันว่าทุจริตอกุศลนี้ Paccāgacchantaṃ อันบุคคลถือเอาอยู่ Pubbe kataṃ kammaṃ ซึ่งกุศลและอกุศลอันตนกระทำไว้แล้วในอดีตนั่นเทียว Sārato โดยความเป็นสาระ Iti วา ก็ดี Iti ดังนี้ Na hoti ย่อมไม่มี
อืม อืม ในบวะฉันโดวะวายโมวะ
ทันที
เพราะว่าเช็ดที่สัมพันธ์ ดี มากกว่าเป็นมากกว่า เพราะเราแสดงเจ้าเขาฉันทะและวายามะ ไม่เป็นสัพพทานပေါ့
ครับ
ไม่เป็นสัมปทาน แล้วก็อีกในหนึ่งว่าเป็นนาชตินาภิตกตาပေါ့ นิมนต์พร้อมกันเนาะ
บทว่า ปัจจาคัจฉตัง ปุคคลานัง เป็นฉัฏฐีสัมพันธ์ ในบทว่า ฉันโทวา วายาโมวา บทว่าฉันโทและวายาโมเป็นฉัฏฐีสัมพันธี อปโรนโย บทว่าปัจจาคัจฉตัง ปุคคลานัง เป็นฉัฏฐีกัตตา ในบทว่ากรณียัง กรณียัง เป็นฉัฏฐีกัตตี
อืม
ลูกสาวไปบอก มา เรียกคนอาจารย์วัน เดี๋ยวอาจารย์มาครับ
แล้วก็เบพวกเราก็ไป ได้เสียเก่า ได้เสียเก่าก็ น่าสนใจ อืม ดูกงไปสู่ทางหลาย ดูกงไปสู่ทางหลาย
ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย
แล้วก็นี่ก็เป็น
อันว่าฉันทะ
อันนี้ไม่ใช่เนาะ เป็นสัมปทานเลยครับก็เลยสัมปทานเลยก็เป็น อาว่าฉันทะก็ดีความยังก็ดี ก็ดี
ย่อมมีครับย่อมไม่มีครับ
ใช่ ยอง ไม่มี นะ ยองไม่มีแล้วก็เป็นอะไรอีก
ครับ แก่ใช่ไหมครับย่อมไม่มีเพื่อ
ไม่ใช่ เอาพี่ไปก่อนเนาะ
ครับ ย่อมไม่มีเพื่อการกระทำ
อันนี้แป๊บหนึ่งนะผมจะได้ copy อันนี้ก็เป็นแก่ก่อน ได้เป็นแก่ก่อน แล้วก็เป็นเนี่ย ยามไปที่นี่ ยามไปที่นี่ครับ นี่เป็นตุจติอีดาสุจริอยู่ตรงไหน สุจริสุจริ อ๋อ อยู่ตรงนี้เอง อ๋อยังไม่มี ที่นี่ลองดูเนาะ เอ๊ะ ก็ทางไว้แล้ว ผู้ว่าเราที่คำบอกทำไมยังไม่มีกรณีครับ ฮัลโหล
ครับ
พวกเราคำบอกทำไมไม่มีว่าเป็นกรณีกรณียังไม่มีเลยเนาะ
อ๋อ เราไปแปลเป็นสุจริตไม่ใช่เหรอครับ
ไม่ใช่ไม่ใช่ก็เป็น อีดานเป็นยกมาเลยอีดาน อีดังก็โยโยมากับนายนายนายแลเป็น อันว่าใช่ไหมครับอันว่าสุจริตกุศลนี้ใช่ไหมครับ
ครับ
แล้วก็อันพวกของการไว้เส้นกุศล อันนี้เป็น โดยกสาระ เป็นปุเบกตังกัมมังขอปนาไปกสาระแล้วก็เป็นกรณีย တောင်းတောင်းမီ ด้วยว่าเป็นคูอังกทานอย่างนี้บอกเพ่งกระทำ
พึ่งกระทำใช่ไหม ครับ
ให้ไปอยู่
แสดงว่าตกครับ
อ่า
อาจารย์ผมไปหาหมอนะทีนี้
ตัวนี้เลยล่ะ
ครับ
ได้ได้ได้
อาจารย์ นั่นไปก่อนนะ
อ่า ว่าโอ้โหยมวิก็ไม่มีล่ะ
เดี๋ยวนะ อาจารย์สอนผ่านสอนได้อยู่ใช่ไหมครับ
อืม <laughs> ถ้ามีผู้ไม่มีคุยกันก็ ยังไงดี
เดี๋ยวผม
แต่ตรงนี้เลยล่ะ
ครับอาจารย์โยมมารับนะครับ
อ๋อโอเคโอเคให้นะไม่เป็นไรเยอะเยอะก่อนก็ได้
ครับ
แล้วก็ค่อยๆบอก
ครับอาจารย์
ว่า จะได้ต้องมีผู้คุยกัน
ครับอาจารย์